สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะจะพาเพื่อนๆมาไหว้พระนะคะ มาไหว้หลวงพ่อคูณนะคะที่วัดบ้านไร่นะคะ วันนี้ไม่ใช่อะไรมากมายนะคะ ก็คือแค่จะมาแนะนำว่ามีร้านอาหารร้านหนึ่งนะคะ ที่อยู่วัดบ้านไร่นะคะ เป็นร้านอาหารแบบธรรมดา แต่ว่าความอร่อยที่ไม่ธรรมดานะคะ ก็จะพาเพื่อนๆจากที่เดินชม เดินถ่ายรูปแล้วก็ไหว้หลวงพ่อคูณไหว้พระเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะพาเพื่อนๆมาดูห้องน้ำนะคะ หลังจากเราชมประติมากรรมสวยๆนะคะ เราก็จะมาดูที่ห้องน้ำที่อยู่ข้างหลังวัดเหมือนกันนะคะ นี่คือบรรยากาศข้างหน้าห้องน้ำนะคะ ก็คือบอกเลยว่าสวยมาก แล้วก็บรรยากาศร่มรื่นย่มเย็นมากเลยนะคะ เผื่อคนที่แบบเดินเข้าข้างหน้าจะเป็นห้องน้ำแบบธรรมดาไม่สวยแล้วคนเยอะนะคะ ก็เลยจะแนะนำเพื่อนๆว่ามาเข้าข้างหลังค่ะ ห้องน้ำที่วัดบ้านไร่นะคะ ของหลวงพ่อคูณนี่คือสะอาดมากแล้วก็ใหญ่มาก มีคนมา ทำความสะอาดตลอดเวลานะคะ ก็จะมีแม่บ้านมาเช็ดทำความสะอาดนี่เลยค่ะ หลังจากเข้าห้องน้ำเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆเราก็จะมากินอาหาร เป็นร้านอาหารแบบธรรมดามากนะคะ ที่วัดบ้านไร่นี่แหละค่ะ เนี่ยค่ะ ร้านนี้เลยนะคะ จะบอกเลยว่าส้มตำรสเด็ดมาก ที่เราสั่งอาหารนะคะ ร้านนี้ก็จะทำเป็น คะน้าหมูกรอบนะคะ ซึ่งเขาคะน้าหมูกรอบของเขานี่คือเขาจะทอดหมูให้กรอบก่อนนะคะ เหมือนจากว่าหมูของเขาเหมือนจะน่าจะนานแล้วนะคะ เขาก็จะมาทอดให้กรอบแล้วก็เอาน้ำมันออกนะคะ เสร็จแล้วเขาค่อยใส่พริกใส่กระเทียมลงไปนะคะ เสร็จแล้วก็ปรุงนิดๆหน่อยๆเองค่ะ ปรุงไม่เยอะแต่ว่าอร่อยเยอะมากจริงๆเลยนะคะ ดูจากที่เขาปรุงคือใส่ไม่กี่อย่างเอง แล้วก็ใส่อย่างน้อยๆนะคะ แต่ว่าคืออร่อยมากก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรอาจจะด้วยรสมือของเขาด้วยก็ได้นะคะ ก็เลยจะบอกว่าร้านอาหารร้านนี้นะคะ แบบร้านอาหารธรรมดาแต่ว่าความอร่อยไม่ธรรมดาเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะก็คือว่าเขาให้ค่อนข้างเยอะนะ ดูหมูนะคะนี่คือสองจาน คือผัด ผัดแบบธรรมดาธรรมดาเลยนะคะ ไฟก็ไม่ได้แรงอะไรมาก แต่ว่าความอร่อยนี่คือให้เต็มสิบเลยค่ะ เผื่อใครมาที่วัดหลวงพ่อคูณนะคะ ต้องมาร้านนี้นะคะ คนไม่เยอะแต่ว่าออเดอร์แน่นนะคะ อร่อยจริง แล้วก็เราจะมาดูส้มตำนะคะ บอกเลยส้มตำร้านนี้รสเด็ดมาก เด็ดตรงไหนนะคะ เด็ดตรงที่เขาใส่เม็ดกระถินด้วยเนี่ยแหละค่ะ คือเคี้ยวมันมาก อร่อยมากนะคะ แล้วก็สั่งแบบได้ตามใจเลย เอารสไหนนะคะ แล้วคนที่ตำนะคะก็คือพ่อค้าค่ะ จะไม่ใช่แม่ค้านะ แม่ค้าจะเป็นคนผัด พ่อค้าจะมาทำส้มตำนะคะ และปลาร้านี่คือนัวๆเลยค่ะ ใส่ไปสองช้อนนะคะ อืม ใครที่ชอบแบบส้มตำปูปลาร้านะคะ และปูเขาจะเป็นปูจืดนะคะ อร่อยมาก เคี้ยวมันเลยค่ะ ก็แนะนำมีอยู่สองเมนูนะคะ ที่เราทานในวันนี้นะคะ สำหรับคนที่มาเที่ยวนะคะ ทานอาหารที่วัดก็แนะนำร้านนี้เลยจ้า อร่อยจริง สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วคลิปหน้าจะไปที่ไหน อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของเราต่อๆไปด้วยนะคะ แล้วเจอกันในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ